วันโลกาวินาศผู้มีรอยสักเท่านั้นถึงจะฟื้นพลัง ในเวลานี้มังกรดำที่อยู่หลังกู้ฉางชิงก็ส่งเสียงคำรามออกมา มังกรเปิดปากกว้างทะลุเข้าไปในร่างกายของราชามด นำคริสตัลที่มีขนาดใหญ่เท่ากำปั้นออกมา ตามที่คาดไว้มันเป็นคริสตัลระดับสี่ พลังที่มีอยู่ในนั้นบริสุทธิ์และมหาศาลมาก กู้ฉางชิงมองไปที่คริสตัล รู้สึกว่าถ้าดูดพลังเข้าไปจะทำให้รอยสักทั้งสองข้ามไปสู่ระดับที่สอง เขาเก็บคริสตัลไว้และซ่อนพลังรอยสักทั้งห้าไว้ และเปิดใช้งานฮาเดสกับโครงกระดูกเพื่อร่วมการสังหารหมู่ สถานะความตุย ค่าความเร็วเพียงอย่างเดียว เร็วกว่าพี่น้องหลายสิบคน ผู้ชายคนนี้อยู่ที่ไหน ฉันจะไปติดตามเขา เขาสุดยอดเกินไปแล้ว ฉันก็เป็นคนที่มีรอยสักทรงพลัง ใครรู้บ้างว่าตอนนี้พี่ใหญ่เขาอยู่ที่ไหน รวมกลุ่มกันไป ฉันอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ มีฮีโร่รอยสักอยู่ในเซี่ยงไฮ้ไหม บังเอิญฉันก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้เหมือนกัน คุณอยู่ในที่หลบภัยแห่งใด รวมทีมกันเพื่อออกตามหาพี่ใหญ่ มีฮีโร่รอยสักอยู่ในกวางเฉิงไหมทักฉันมา ตอนที่ป้อมปราการกำลังสร้างกลายเป็นข่าวโด่งดัง ฉันจำได้ว่าอยู่ในเมืองหลงเจียง มีฮีโร่รอยสักอยู่ในมณฑลตะวันออกบ้างไหม มารวมทีมไปด้วยกัน ในห้องไลฟ์สดมีคนจำนวนมากกำลังโพสต์รวมทีม จัดตั้งกลุ่มและเตรียมเข้าร่วมกับพี่ใหญ่ จำนวนของฮีโร่รอยสักนั้นค่อนข้างมากและส่วนใหญ่ต้องการช่วยชาติ ช่วยชีวิตผู้รอดชีวิตจำนวนมาก แน่นอนว่ามีบางคนที่ไร้กาจ พี่ซุยเหยา ในอนาคตผู้ชายคนนี้ต้องเป็นผู้อยู่เหนือโลกใบนี้อย่างแน่นอน แข็งแกร่งมากทำไมไม่ใช่ผม หลุมหลบภัยใต้ดินหมายเลขสาม หลินเฉินมีความอิจฉาริษยา หลินซุยเหยาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถ้าไม่อยากตุยก็อย่าไปยุ่งกับเขา แค่ใช้ชีวิตของเราไปก็พอ หลินซุยเหยามองออกถึงความอิจฉาริษยา พี่ซุยเหยาผมเองก็ไม่อยากไปยุ่งกับเขา ซุยโยเหวยที่อยู่ข้างๆเต็มไปด้วยความสับสนมากมาย หากตอนนั้นเธอตัดสินใจอีกแบบ ตอนนี้คงได้ต่อสู้เคียงข้างเขาแล้ว อย่างไรก็ตามโลกไม่ได้มีโอกาสให้ย้อนกลับไปแก้ไขได้ ห้องประชุมสูงสุดที่ปักกิ่งพร้อมที่จะติดต่อกู้ฉางชิง ด้วยความแข็งแกร่งที่เขาเพิ่งแสดงออกมา หลงจ้านก่อกระซิบเบาๆ ถ้าเขาอ้าแขนรับ ฮีโร่ส่วนใหญ่ในประเทศก็จะติดตามเขาไป เราจะใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างพันธมิตรสุดยอดผู้มีรอยสัก ชวนหยวนหวังกังวลเพียงอย่างเดียว เกรงว่าเขาจะปฏิเสธเรา หวังเหมิงก่อพยักหน้า มันก็เป็นปัญหาแต่ก็ต้องลองดู ติดต่อเขาหลังจากที่เขากลับไปที่ป้อมปราการ หวังว่าเขาจะตอบรับคำเชิญของเรา หลงจ้านก่อยังกังวลว่าอีกฝ่ายจะปฏิเสธ ชวนหยวนหวังหรี่ตาและพูดว่า ถ้าเขาปฏิเสธเราจะเอายังไงต่อไป ยังไงเราต้องให้เกียรติเขา ใครจะรู้ว่าสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่ทรงพลังจะมาอีกกี่ตัว ในอนาคตเราอาจต้องจ่ายมหาศาล เพื่อขอความช่วยเหลือจากเขา หวังเหมิงก่อกล่าวว่า การกระทำเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน หลงจ้านก่อเห็นด้วย ถ้าเขาจะปฏิเสธก็ไม่เป็นไร เราเพียงต้องการยอดมนุษย์ที่มีพลังแบบเขา มาเป็นผู้นำแห่งอาณาจักรมังกร จากอาณาจักรมังกรในปัจจุบัน ผู้รอดชีวิตและเหล่าฮีโร่รอยสัก พวกเขาทั้งหมดถือว่าเขาเป็นผู้นำไปแล้ว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม ทุกคนที่ปกป้องที่ลี้ภัยตอนนี้ใกล้จะหมดพลังแล้ว เริ่มรวบรวมคริสตัลและจัดการมดที่เหลือ ประมาณสี่โมงเย็น ทุกคนไม่ได้รับบาดเจ็บและทั้งหมดกลับไปที่ป้อมปราการ ยังคงเป็นวันที่มืดมน มดยังคงปีนกำแพงที่กำบังขึ้นมาโจมตีอย่างต่อเนื่อง ไม่นานหลังจากที่กู้ฉางชิงและคนอื่นๆเข้าไปในที่หลบภัย เสียงร้องโหยหวนดังมาจากท้องฟ้า ด้วยเสียงนี้ รังมดที่กำลังปีนกำแพงค่อยๆถอยกำลังกลับไป กู้ฉางชิงที่รออยู่หน้าประตูพูดขึ้นว่า ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วสินะ แล้วเขาก็เปิดใช้งานอาชูรามังกรดำ ฮาเดสหอกกระโหลกสีเลือด เขาเปิดประตูและใช้ความเร็วที่เร็วที่สุดพุ่งไปตามเสียง สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทางฝูงมดขนาดใหญ่ก็ระเบิด มังกรดำที่อยู่ข้างหลังสังหารฝูงมดในบริเวณใกล้เคียง เป็นไปไม่ได้ที่กู้ฉางชิงจะปล่อยมันไป ด้วย ไอ คิว ที่สูงเช่นนี้และมันยังรู้วิธีกลืนกินเผ่าพันธุ์ของมันเอง ถ้าปล่อยมันไว้อีก สองสาม วัน เกรงว่าแม้แต่เขาก็ยังรับมือไม่ได้ จึงต้องกำจัดให้มันหมดสิ้นไป ไม่งั้นจะเดือดร้อนไม่รู้จบ เกิดอะไรขึ้น มดก็ถอยกลับไปหมดแล้ว ทำไมพี่ใหญ่ถึงออกไปอีก คนที่ยังดูไลฟ์สดอยู่ มองเห็นเงาออกไปด้วยความเร็วแสง ต่างพากันความสงสัย เสียงโหยหวนเมื่อกี้คุณได้ยินไหม พอมีเสียงดังขึ้นมดก็ถอยทันที ต้องมีราชามดหรือราชินีมดอีกตัวแน่นอน พี่ใหญ่ต้องไปขจัดปัญหานี้แน่ สัญญาณดาวเทียมถูกล็อกไว้ที่กู้ฉางชิง ทุกคนกำลังจ้องมองดูอย่างตั้งใจ สงสัยว่ามีราชามดอีกตัวหรือไม่ ท่ามกลางสายตาของผู้รอดชีวิตทั่วประเทศ กู้ฉางชิงในชุดเกราะอาชูรามังกรดำ รวดเร็วว่องไวอย่างไม่น่าเชื่อ ตรงไปที่เสียงโหยหวน มดทะเลทรายก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ ออร่าอันพลุ่งพล่านไม่ว่าจะผ่านไปที่ใด มันจะทำลายฝูงมดจำนวนมากแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ความแข็งแกร่งที่ทรงพลังทำให้ผู้มีรอยสักนับไม่ถ้วนยังตามหลังเขาอีกไกลโพ้น ฝูงมดที่มีปัญญาเล็กน้อย เมื่อเห็นเขาผ่านไปต่างก็หลีกทางให้เขา ใต้เนินเขาอันไกลโพ้น นี่คือราชินีมดซึ่งมีขนาดสองในสามของราชามด มองดูมนุษย์ที่สังหารคู่รักของมันพุ่งเข้ามา มันไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียง แล้วหันหลังกลับวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุด แต่ความเร็วของมันไม่เร็วเท่าเขา ขณะที่มันวิ่งหนีเขาก็เห็นร่างของมันเช่นกัน ค่อยๆเข้ามาใกล้อีกนิด หอกในมือของเขามีแสงเปล่งประกายขึ้นมา เขาใช้พลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปแล้วขว้างอย่างแรง หอกเจาะไปทั่วท้องฟ้า ฟ้าแลบสว่างไสวไปทั้งแผ่นดิน ด้วยความเร็วหลายเท่าของเสียง ราชินีมดวิ่งเตลิดหันหน้ามองเห็นหอกที่เข้ามาใกล้ มันรู้สึกถึงความตุยใกล้เข้ามา และอ้าปากพ่นลำแสงพลังงานออกมา พยายามหยุดหอกที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฟ้าร้องรุนแรงพร้อมสายฟ้าแลบ ลำแสงพลังงานแตกสลายในทันที เหมือนสายฟ้าแลบ มันทะลุเข้าไปในร่างกายราชินีมด โปรดติดตามความสนุกในตอนต่อไปได้ที่ช่อง เอ ดี เท่านั้นครับ